สวัสดีครับ วันนี้เรานะครับ วันนี้เราไปถอยเจ้า S21 นะครับ เป็นตัว S21 Ultra นะครับ 5G เซตนี้จะเป็นเซต Exclusive Box Set นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนแรกตอนไปเอาคิดว่าจะกล่องเล็กกว่านี้นะ นี่ดูกล่องดิ ดูฝ่ามือผม กล่องเบ้อเร่อเลย ครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าก็ตอนที่ไปที่ศูนย์ก็เปิดมาบ้างแล้วนะ นี่ เปิดเช็คเครื่องข้างในมา แต่วันนี้ก็จะมาเปิดให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ครับเช่น นี่ครับ อันนี้ด้านในนะครับ ก็จะมี ตัวกล่อง อันนี้น่าจะเป็นกล่องมือถือนะครับ ก็จะเป็นกล่องเหมือนที่ เราไปซื้อเครื่องเปล่านะ อารมณ์ประมาณนั้น ก็จะได้กล่องแค่นี้มา ประมาณนี้ แต่ก็แกะมาแล้วครับ เพราะว่าต้องเช็คเครื่อง ก็เดี๋ยวจะออกมาให้ดูนะ แทน มองไม่เห็นอะไรเลยนี่ครับ เพราะมันเป็นเครื่องสีดำนะครับ ก็จะได้ตัวเครื่องนะครับ นี่ตัวเครื่อง จากโรงงานมาก็จะมีฟิล์มเห็นไหมครับ มีกันรอย ตัวกล้องด้วย แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีฟิล์ม กันรอยนะครับ แต่เห็นเขาว่าจะมีฟิล์มกันรอยแบบติดมาจากโรงงานให้เป็นพิมพ์เป็นแผ่นแบบบางๆอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบ แต่ค่อนข้างชิดขอบหน่อย ก็ติดฟิล์มมาชั้นหนึ่งแล้ว แต่ก็ ถ้าใครอยากปลอดภัยก็ไปติดฟิล์มกระจกอีกทีนึงนะครับ ก็นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องครับ ตอนที่ไปลองอ่ะยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ตรงนี้ครับ ที่เป็นตัว กล้องเนี่ยครับ เดี๋ยวกะว่าจะมาแกะที่บ้านนะครับ ก็ เอามาแกะให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่าประมาณนี้ครับ เชฟ นี่ ครับ ตอนที่ไปนะครับ ก็ไปถามเขาว่าพี่มี เครื่องไหม เซ็ตกล่องของ Exclusive ครับ ตัว box set ตัวนี้มีไหม เขาบอกมีครับ แต่ว่ามีแค่ตัวเดียว มีแค่กล่องเดียวนะครับ แล้วก็เป็นแค่สีดำด้วย ตอนแรกก็จะว่าจะไปดูตัวสีน้ำตาลนะครับ เขาบอกมันไม่มี มันมีแต่ตัวสีดำตัวเดียว ประมาณนี้ครับ กล่อง อันนี้คือด้านหน้า แต่อันนี้เรา ก็เปิดเครื่องมาบ้างแล้วเนาะ อันนี้ก็ลองทดสอบเล่นแล้วบางอย่าง ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะเข้ากล้องเนาะ ปึ๊บ จิ๊บอันนี้คือกล้องนี่ครับ ความคมชัดก็ประมาณนี้ ปึ๊บ ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวถ้าโหมดพวกนี้เดี๋ยวจะไปลองเล่นดูอีกทีนะครับว่า มันจะเหมือนในโฆษณาไหมนะครับครับก็เครื่องก็ประมาณนี้ ความหนาก็หนาไม่มากนะ ตอนแรกผมไปดูที่ศูนย์ผมคิดว่าเครื่องมันจะใหญ่กว่านี้ซะอีก แต่ก็เครื่องพอดีมือนะไม่ลื่นด้วยครับเครื่องเก่าผมอะลื่น ผมใช้หัวเว่ยเครื่องเก่าอยู่อะจับอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ ถ้าแบบว่ายังไม่ได้ใส่เคสอะครับ มันจะดูลื่นๆแต่อันนี้ดูกระชับมือครับ น่าใช้จริงๆ ครับ ดูก็ไม่หนามากนะครับตอนแรกผมคิดว่าตรงเนี้ยมันจะทำให้เวลาเราใช้อะ จะดูแบบเกะกะอะไรเงี้ยครับแต่ก็ดูแล้วก็ ไม่น่าจะมีปัญหา ครับ ตัวเครื่อง ส่วนในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างในกล่องให้อะไรมาบ้างก็ เปิดออกมาก็มี ตัวนี้รู้สึกจะเป็นประกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคือประกันอะไร Samsung Car Care อะไรเนี่ยครับ ก็จะสามารถภายใน20ใน14วันหรือจากการซื้ออุปกรณ์อะไรประมาณนี้ครับ ก็ถ้าใครซื้อมาก็ลองไปศึกษาดูนะครับตัวนี้อันนี้ผมไม่ค่อยมีความรู้นะครับ ส่วนในกล่องตัวนี้นะครับ ก็จะมีแทนออกมาก็จะมีสายชาร์จครับ แต่สายชาร์จเปลี่ยนไปนะครับ คือสมัยก่อนเวลาเราซื้อมือถือข้างนึงจะเป็น USB ข้างนึงจะเป็น Type C ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มาเป็น Type C กับ Type C ก่อนหน้านี้ครับผมยังไม่เคยมีผมไปซื้อสายชาร์จสั่งมาจาก Lazada ครับมันให้แบบนี้มาเอ้ยแล้วผมจะไปใช้กับอะไรอ่ะ เพราะว่าอะแดปเตอร์ผมเป็น USB อะครับเนี่ยครับทุกวัน พอตอนนี้ซื้อมาได้ใช้แล้วฮะ เนี่ยครับ ในกล่องก็จะมี เหลือก็จะมีเป็นใบ คู่มือนี่คู่มือเป็นแบบฉบับภาษาไทยนะครับ คู่มือใช้แบบด่วนอะไรเงี้ยครับเปิดเครื่องเปิดปิดเครื่อง ถอดซิมอะไรเงี้ยครับก็ ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมี คู่มือเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนอะไรเงี้ยครับ จะประมาณนี้ในกล่อง แล้วก็อ๋อนี่ครับมีที่จิ้มซิม แค่นี้เองครับให้มา ไม่มีที่ชาร์จ แต่กล่องนี้ เป็นไอ้กล่อง Exclusive Set Box Set ต้องเรียกงี้เนาะผมก็เรียกไม่ค่อยถูกผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ ครับก็จะประมาณนี้กล่องก็มีแค่นี้เองครับ มีสายชาร์จให้ มีตัวเครื่องนะครับ เครื่อง สีดำ เหมาะกับผู้ชายเนาะ ผู้ชายน่าใช้ ครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นถาดซิมนะ ใส่ได้2ซิม เพิ่ม memory ไม่ได้ แล้วก็จะมีลำโพงอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ถามว่าด้านข้างหนาไหม ดูนิ้วผมครับ ก็ไม่หนามากนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดปิด แล้วก็เป็นบวกลบ volume นะครับ ตรงนี้ ส่วนด้านนี้ไม่มีอะไรครับ แต่เขามีฟิล์มจากโรงงานกันรอยมาให้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องลอกออกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือด้านหน้า อันนี้กล้องหน้าครับ เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นกล้อง ตัวนี้จะเป็นแฟลช อันนี้กล้อง 5 ตัวปะ ผมก็ไม่ได้ศึกษานะ อันนี้น่าจะเป็น ก็จะมีตัวนี้ แต่รู้ว่าตัวนี้แฟลช กล้อง ผมสัมผัสดูตรงเลนกล้องตรงนี้ ผมว่า มันก็ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นหลุมนะ ตรงเนี้ย เวลาเราจะเช็ด เลนอะไรเงี้ยครับ เช็ดตัวเลนกล้อง เนี่ยครับ มันก็ลื่น smooth ดีนะ ไม่เป็นแบบ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นแบบว่าเหลี่ยมๆ แต่คราวเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันตัดให้แบบว่าให้เราเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นอ่ะ ใช่ไหม ก็สะดวกดีนะ ตอนแรกผมก็กลัวว่ามันจะเช็ดยากนะ แต่เวลาเราใส่เคสไปแล้วอ่ะ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเช็ดยากไหม เนาะ ปัญหาก็น่าจะมีไม่มีปัญหาอะไร ส่วนตัวเครื่องหนักไหมก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองใส่ซิมดูยังไม่ได้ลองใส่ซิมเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์อย่างอื่นนะ อันนี้ก็ ประมาณนี้ สิ่งที่ให้มาให้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้จักอ่ะ ฟิต2น่าจะเป็นประมาณว่าสมาร์ทวอทช์เนาะ นี่ครับ อันนี้ผมก็แกะมาดูแล้วล่ะ แต่ตัว สมาร์ทวอทช์เนี่ย ผมชอบนะ เพราะปกติอ่ะ ผมซื้อของ ใน Lazada น่าจะเป็นของจีนของพวกของก๊อปอะไรอย่างเงี้ยครับ ซื้อมาแล้วมันก็ใช้ดีนะ แต่อันนี้ได้เป็นของแท้เลย สงสัยว่าจะได้ใช้งานประจำ ตัวนี้ก็จะมีที่ชาร์จอยู่ในนี้ อันนี้ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ เดี๋ยวผมขอไปลองเล่นดูก่อน วอทหนึ่งเครื่อง ต่อมาก็เป็นอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ 25 วัตต์ Type A USB C เป็น 25 เป็น ตัว Super Charge นี่ครับ วันที่ 28 ธันวาคม 2563 วันผลิต โหเพิ่งผลิตมาเดือนหนึ่ง Made in ประเทศเวียดนาม ไม่ใช่ของจีนนะครับ ของเวียดนาม เดี๋ยวเราจะแกะดูอะแดปเตอร์ แกะแป๊บนึง นี่ครับก็ข้างในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์แล้วก็มีคู่มือ คู่มือนี่ครับ ก็ผมขอข้ามตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้อ่านอะไร อะแดปเตอร์นี่ครับ ก็จะมีเขียนว่า Super Fast Charging Charging เห็นไหมครับว่าตรงนี้เปลี่ยนไป มันไม่ใช่ USB ครับ มันเป็นหัว Type C ครับ ซึ่งสายที่มันให้มาครับ มันก็จะเป็น Type C 2 ฝั่ง เห็นไหมครับ คราวนี้ก็จะเปลี่ยนจาก หัว USB นะครับ เป็น Type C แล้ว ครับ ก็เดี๋ยวยังไม่ได้ลองชาร์จนะครับ ว่ามันจะชาร์จเร็ว หรือว่า อย่างสมมติว่าเราเล่นจนแบตเหลือ 10 อย่างเงี้ยครับ แล้วเราชาร์จให้เต็มอ่ะ มันใช้เวลากี่ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะไปลองทดลองให้ดูแล้วกันนะครับ ก็จะมีที่ชาร์จ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ ก็จะเป็น เคสครับ smart ก็จะมี S Pen ประมาณนี้ เพราะยังไม่ได้แกะดูนะครับ อันนี้มันแถมมันอยู่ในกล่องครับ ถามว่าแถมไหม ถ้า ผมว่ามันก็ไม่ถือว่าแถมอ่ะ มันก็บวกราคามาอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ ผมลืมบอกไปว่า เซตนี้นะครับ ให้เครื่องเฉพาะ S21 Ultra 5G 256 กิกะไบต์นะครับ ก็คือตัว 512 จะไม่มีเซตนี้นะ เซตนี้จะมีแค่ 256 เท่านั้นนะ สเปคนี้ 218 ก็ไม่มีนะ เซตนี้ก็ คราวนี้ เรื่องราคาตัวนี้ครับ ผมไปที่ศูนย์นะครับ วันนี้ผมไปที่ศูนย์เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นะครับ เดินเข้าไปที่ศูนย์เลยครับ ถามว่ามี Exclusive Box Set ไหม เขาบอกว่ามีครับพี่เพิ่งเข้ามาเอง เพิ่งเข้ามาเมื่อวาน มีกล่องเดียวครับ แต่เป็นสีดำ ผมก็ตั้งใจว่าจะไปดูสีอื่นนะครับ เพราะว่าสีดำก็เห็นในโฆษณามาเยอะแล้ว แต่ก็ถามว่าได้ดำก็เอาดำเพราะว่าเดี๋ยวเราไปใส่เคสแล้วมันก็จะมองไม่เห็นละ โอเค ก็ประมาณเนี้ย มีสเปคเดียว 256 ตัวนี้ ราคาตัวนี้นะครับจากศูนย์ 42,900 บาท ได้หมดนี่เลย เป็นกล่อง box set นะครับที่ซัมซุงทำออกมา เฉพาะสเปค Samsung S21 นะครับ Ultra 5G 256 เท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้อุปกรณ์ก็จะได้มาประมาณนี้ครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปดูที่ศูนย์ซัมซุงนะครับ ก็จะมีของ AIS นะครับก็จะให้เป็นพวกเป็นหูฟังไร้สายนะครับ ที่ให้มาแต่ว่าราคาผมไม่ได้ถามนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมได้มา 42,900 นะครับ ก็ไม่รู้ถูกแพงหรือว่าเพื่อนๆได้ถูกกว่านี้หรือว่า ราคาเป็นยังไงก็ มาบอกที่ใต้คลิปได้นะครับ อันนี้ครับ แล้วเพื่อนๆอยากรู้ตรงไหนก็สอบถามได้นะครับเดี๋ยวถ้าผมได้ลองเล่นแล้วคำถามของ เพื่อนๆ ถามเข้ามาแล้วผมตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับว่า เจ้าตัวเนี้ยมันมีปัญหายังไงบ้างใช้งานมา1อาทิตย์เป็นยังไง ได้เครื่องมาแล้วเป็นยังไง ชาร์จเร็วไหมเล่นเกมเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยซิมก็ยังไม่ได้ใส่นะครับก็แค่เปิดปิดเครื่องแค่นั้นเองนะครับ ก็ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ ครับ ก็นาฬิกานี่ผมชอบนาฬิกานะครับก็เดี๋ยวลองเอาไปใช้งานดู ว่ามันจะเชื่อมต่อกันยังไงอะไรยังไงส่วนเคสตัวนี้ ว่าที่ซื้อกล่องเนี้ยครับก็เพราะว่าอยากได้ปากกา เพนตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดู ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับก็ ประมาณนี้ครับ วันนี้มาเปิดกล่องให้ดูนะครับว่า กล่อง นี่ครับ ตัวนี้นะ Exclusive Box Set นะครับของ S21 ครับผมก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็ถามมาแล้วถามเข้ามาดูแล้วกันนะครับว่า อยากรู้ตรงไหนยังไงก็สอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับก็วันนี้ผมขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ